สวัสดีครับพ่อแม่ ในชีวิตผม ก็มีแต่พ่อและแม่ ที่เข้าใจผมและ รู้จักผมมากที่สุด ช่วงเวลาที่ผ่านมาตลอดชีวิตของผมนั้น ผมไม่มีคำใดนอกจากคำว่าขอบคุณพ่อและแม่มากๆที่ ทำให้ผมได้ เรียนหนังสือทำให้ผมได้เติบโตขึ้นมา พรุ่งนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะตื่นมาหรือเปล่าไม่รู้ว่าผมจะมีชีวิตอยู่รอดถึงพรุ่งนี้หรือเปล่า ถ้าพ่อกับแม่ได้ดูคลิปนี้ ก็ขอให้พ่อกับแม่รู้ไว้ว่า ลูกคนนี้ รักพ่อและแม่จนสุดหัวใจ ถึงแม้ชีวิต จะตอบแทนคุณพ่อแม่ได้แค่นี้ ผมยังไม่ทันจะเรียนจบผมยัง ไม่ได้บวชทดแทนคุณ แต่ถ้าพรุ่งนี้ ผมไม่ได้ตื่นขึ้นมา ผมก็ต้องขอโทษพ่อแม่ไว้ณที่นี้ด้วย แต่ขอให้รู้ไว้ว่าลูกชายคนนี้ รักพ่อแม่มากครับ
Can't erase the things that I've done.